เรามีความสามารถมากมายเหลือล้นที่จะมาแสดง ประเทศของเรากำลังพัฒนาเข้าสู่ไทยแลนด์ 4.0 4.5
ไม่ไหวแล้วอยากจะเถียงจะแย่
คำเตือน รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เพราะจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม รวมไปถึงการบูลลี่กันกับเพื่อนในรายการ เพราะฉะนั้นงดดราม่านะคะ
สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วกับช่องเม็ดตอดและยังไม่พอค่ะเรายังมีรายการใหม่ที่ชื่อว่า
เน็ก เถียง
คำไม่ตกฟาก แล้วด้วยรายการใหม่แบบนี้ก็ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะทุกคน
อ่ะฮะยังไงแม่
แล้วนั่นก็คือ หมอปี ขอบคุณค่ะ
คือมาต้องบอกเลยว่าจองคิวยากมาก
สุดๆและกว่าจะได้มานี่คือจองล่วงหน้าหลายวันมาก
จริง
ตอนไหน เครื่องโทรมาเนี่ยกูว่างนะ
อ่ะขอโทษด้วยขอโทษด้วย
แนะนำตัวก่อน
อ๋อชื่อมอฟฟีนะคะ เป็นคนน่ารักเรียบร้อยพูดน้อย
topic ของเราก็คือเด็กเรียนกับเด็กกิจกรรมนั่นเองค่ะ และเดี๋ยววันนี้เราไปโต้วาทีกันเลยค่ะ
เอ๊
ค่ะและจาก topic ที่เราเลือกมานะคะทำให้เราแบ่งเป็น2ทีมนั่นก็คือทีมแรกค่ะทีมเด็กกิจกรรม และทีมที่2นะคะก็คือทีมเด็กเรียนค่ะ และ2ทีมนี้นะคะก็จะมีข้อดีข้อเสียแล้วก็มีเหตุผลอื่นๆมากมายค่ะเรามาฟังกันที่เหตุผลในการเลือกเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ
ที่เลือกเป็นเด็กกิจกรรมเนี่ยเพราะว่าเป็นคนชอบทำกิจกรรมตั้งแต่เด็กไม่มีอะไรมากเลยแค่นี้เลย
อ่ะฮะ
คือชอบตั้งแต่เด็กเลยคือรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กกิจกรรมเลย
คือ ใช่คือชอบคือลองทำอะไรต่างๆมากมายแล้วชอบ
Yeah Yeah
แล้วลองเรียนนี่คือชอบไหม
ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบแต่ถ้าให้เลือกไงถ้าให้เลือกเราขอเลือกเป็นเด็กกิจกรรมก็แล้วกัน
ก็คือมาทางสายนี้เลือกอันนี้เลย
แน่นอน Yeah
แต่เรียนเราก็ไม่ทิ้ง
ก็คือได้ทั้งคู่
ต้อง
ได้
Yeah
แล้วถ้าฝั่งนี้ล่ะคะ
ก็ที่ชอบเป็นเด็กเรียนนะคะก็คือแค่รู้สึกว่ามันให้เวลากับตัวเองดีค่ะคือได้โฟกัสอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือไม่ต้องแบบแยกสมองหลายๆฝั่งก็คือชอบอยู่ตรงนี้มากกว่า
ก็คืออยู่กับหนังสืออยู่
ใช่
ใช่
กับการเรียนไปเลย
ค่ะ
ใช่
และแบงก์ก็คือเหมือนกันเลย
คล้ายๆกันครับ
แล้วพอเรารู้เหตุผลที่เลือกแล้วค่ะเราก็จะมาฟังข้อดีและข้อเสียของอีกฝั่งหนึ่งก่อนค่ะ
อ่ะ
เด็กกิจกรรมยังไงคะข้อดี
ข้อดีของเด็กกิจกรรมเนี่ยอย่างแรกเลยเรามี connection ที่หลากหลาย
เออ
เราไปในสถานที่ต่างๆได้
เออ
และที่สำคัญเราเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ตอนเด็กเนี่ยคือจะมีเขาจะมีแข่งเนาะ
ใช่
เป็นลีดแข่ง
อ่
อ่
กีฬา
า
าเออ
อ่า
แข่งศิลปหัตถกรรม
yes
มันแบบดูแบบมีหน้ามีตาจริงๆ
ใช่
ใช่
คือเห็นได้ชัดเจน
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วพอเป็นจริงๆอ่ะ
ข้อดีของเราเลยก็คือเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีกับคนอื่นเป็นการเจอคนหมู่มากอืม
อ่า อ่ามีสังค
ใช่เป็นคนมีสังคมอืม
ม อ่า แต่ถ้าเป็นข้อดีของฝั่งนี้ล่ะคะเด็กเรียน
ถ้าข้อดีของฝั่งเด็กเรียนนะคะสำหรับฟิล์มที่ฟิล์มคิดก็คือฟิล์มรู้สึกว่ามันเป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัววงตระกูลของฟิล์มนะคะแล้วก็คือเป็นความภาคภูมิใจอะค่ะยิ่งเรียนสูงความภาคภูมิใจก็ยิ่งมาก
อืม แล้วป้าข้างบ้านก็ภูมิใจไปกับ
ใช่
ใช
เราด้วย
ใช
่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่ง
่
เออ
ก็ตาม
เรียนที่ดีได้การงานที่ดี
อ่า ได้มหาลัยที่ดี
ใช่
เวลาส่งไปทำงานก็ว่าไปหมด
ใช่แล้วก็จะได้งานที่หลากหลายกว่า
มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกมากกว่า
ได้มากกว่า
คือคัดกรองเพื่อนด้วยค่ะ
อ่าจริง
รู้สึกว่าจะเจอแต่คนที่มีแบบภูมิฐานเดียวกับเราอะค่ะ
อ่า
อ่า
ก็จริงก็จริง
คืออยู่ในระดับสังคมเดียวกัน
ใช่
แล้วลองฟังลองพูดข้อเสียของอีกฝ่ายดูว่ามันเป็นยังไง
ข้อเสียของอีกฝ่ายนะคะที่ฟินมองภาพรวมนะคะตอนนี้ที่รู้สึกก็คือรู้สึกว่าคือเด็กกิจกรรมเนี่ยจะแบ่งเวลาไม่ค่อยเป็นค่ะ
ใช่
ก็คือจะแบบว่าเลยเวลาออกมาค่ะจะแบ่งกิจกรรมไม่ค่อยเป็นแล้วก็จะชอบอ้างว่าอาจารย์คะมีกิจกรรมนะคะมีนู่นมีนี่นะคะทั้งที่
อ่า
ต้องขอออกจากห้องเรียนก่อนไปทำกิจกรรม
จริงๆทั้งที่เวลามาเรียนค่ะก็หลับเหมือนกัน
อืมคือจัดการเวลาชีวิตตัวเอง
ก็จริง
ใช่
ไม่ได้เลย
ใช่แล้วก็จะต้องแบบว่ามีปัญหากับผู้ปกครองบ้างเพราะต้องอยู่โรงเรียนดึกทำ
ค่ะ
อ่า
กิจกรรมจนดึกอะไรอย่างนี้
จริงเพราะว่าอย่างที่บอกคือต้องมีลีดมีดังก็คือต้องซ้อมดึก
ใช่ก็ต้องซ้อมซ้อมเยอะซ้อมเยอะทำให้จะต้องแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมมากกว่าการเรียน
ใช่แล้วคือก็ไม่รู้ว่าซ้อมจริงไหมที่บอกพ่อแม่น่ะไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะเราลองฟังข้อเสียของเด็กเรียนที่เด็กกิจกรรมมองเห็นบ้าง
ใช่
ข้อเสียนะคะก็คือการที่เป็นเราเป็นเด็กเรียนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดภาวะเครียด
อืม
อ่า
จากแหล่งข่าวอ่านแหล่งข่าวอะไรพี่ลุงหลงพูดเลย
ถูกต้อง แหล่งข่าวปี 2019 มีเด็กเนี่ยจากโรงเรียนเนี่ยสอบไม่ติดที่คณะตัวเองอยากได้เพราะว่าตั้งใจเรียนมากตั้งใจอ่านหนังสือมากทำไมคะทำไมถึงต้องทำกับตัวเองแบบนั้นซึ่งความเครียดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยต่อร่างกายแทนที่เราจะเอาความเครียดเหล่านั้นมาผ่อนออกด้วยการทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน
อืม อืม ใช่
ใช่เราสามารถทำแบบนั้นได้เพื่อจะลดทอนความเครียดแล้วทำไมคะพอเราเป็นเด็กกิจกรรมเนี่ยมีโควต้าอ่ะไปแข่งร้องเพลง
เออ โควตาดนตรี
ไปแข่งทำอาหาร
โควตาด้านอาหาร
ไปแข่งกีฬา โควต้ากีฬาไม่เป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยไปแข่งกีฬาประเทศไทย
ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยการมีกิจกรรมถึงเราจะเรียนน้อยแต่เราก็จะมีด้านอื่นๆที่เรามีความ
ใช่
ใช
สามารถอีก
ใช่
่
โอ้มาอวได้
แล้ว
ใช่
และฝั่งนี้คือมีข้อเสียของฝั่งนี้อีกไหมคะ
ข้อเสียนะคะที่รู้สึกว่าได้โควต้าหรือได้ทุน <laughs> อันนี้ได้ก่อนนะคะเด็กเรียนนะ
ก็จริง
ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กกิจกรรม
คือขออนุญาตนะคะคือเมื่อกี้พูดแล้วมันรู้สึกว่าขัดหูนิดนึงคือได้โควต้าก่อน
ไม่จริง
แต่ไม่ได้ทุกคน
ไม่ได้ทุกคน
คือในห้องอะค่ะเด็กกิจกรรม10คนในห้องมี40คนถูกต้องไหมคะ 30คนคือตั้งใจเรียนไปแล้ว10คนคือเด็กกิจกรรม30คนคือต้องแย่งโควต้ากันโควต้ามีอยู่30
อ่าค่ะ
เออ
ค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้มีแค่
อ่า
10% ต่อ 100ค่ะ
เออ
ส่วนเด็กกิจกรรม10คนทำไมคะโควต้ามีเยอะแยะเพราะประเทศของเรากำลังพัฒนาเข้าสู่ไทยแลนด์ 4.0 4.5
ไม่ไหวแล้วอยากจะเถียงจะแย่
อยากเถียงแล้ว
เรามา part สำคัญของเราค่ะ part ที่3ถกแขนเถียงค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเด็กกิจกรรมกันก่อนเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเด็กเรียนเนี่ยเวลาได้โควต้าที่จะเข้าเรียนเนี่ยค่อนข้างจะได้ยากเพราะเด็กเรียนเนี่ยมีเยอะภายในห้องห้องหนึ่งอ่ะมีเด็กที่ตั้งใจเรียนเยอะมากส่วนเด็กกิจกรรมเนี่ยจะมีน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้โควต้าเข้าเรียนมหาลัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากกว่าเด็กเรียนที่ตั้งใจเรียนและมีภาวะความเครียดอีกค่ะ
อ่า ใช่
แต่ถึงเวลาสอบอะเด็กกิจกรรมมักจะแบบเดินมาขอแบบขอเรากันบ้านขอแบบเออขอ่แนวทั้งที่แบบความเป็นจริงแล้วอะเราก็เรียนเหมือนกันแค่แกแบบ
ใช
จริงคือเขาเก่งมาก
แบ่งเวลาไปทำกิจกรรมมากกว่าคือแบบทำไมแกไม่มาอ่านหนังสือเองบ้าง
อืม
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการขอการบ้านหรือว่าการขอแนวข้อสอบเนี่ยมันเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เด็กเรียนควรจะมีบ้างไม่ใช่เห็นแก่ตัวไม่ให้คนอื่นลอกไม่ให้คนอื่นดูเลย
ใช่
คือแค่รู้สึกว่าการที่ไม่ให้คนอื่นดูอ่ะมันไม่ใช่ว่าการเห็นแก่ตัวนะคะคือนี่แค่รู้สึกว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนล่ะแค่ตั้งใจเรียนเอง
เรียนก็เรียนเหมือนกันน่ะ
คือจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราตั้งใจเรียนไหมเราตั้งใจเรียนค่ะแต่ในส่วนที่เราต้องไปทำกิจกรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้สามารถเข้ารับเรียนนั้นได้คุณอยู่เรียนสมมติว่าคุณอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเราเนี่ยเราไปเป็นตัวแทนเพื่อการประกวดเราสามารถที่จะนำชื่อเสียงกลับมาให้พวกคุณให้มีชื่อป้ายชื่อโรงเรียนเนี่ย
อ่าว่า ใช่ เออใช่
แต่ว่า
มีชื่อเสียงกลับมาด้วย
แต่ว่าในเมื่อคุณเลือกเองคุณก็ต้องมีเวลาให้เป็นว่าเออนี่ต้องไว้อ่านหนังสือนี่ไว้ต้องทำกิจกรรมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่อย่างนั้นนะ
การอ่านหนังสือเรามีอยู่แล้วพี่จีจี้เราแบ่งเวลาเป็นอยู่แล้วนี่จะพูดอย่างนี้นะคะเด็กเรียนคือเป็น
ใช่ เราแบ่งเวลาเป็น
introvert อย่างแรกเลยต้องยอมรับให้ได้การเป็น introvert ชอบอ่านหนังสือคนเดียวเวลาดึกๆค่ะส่วนเด็กกิจกรรมเนี่ยนอนโรงเรียนค่ะมีกิจกรรมทำยังไม่พอการดึกค่ะมีการติวหนังสือรวมไปถึงอาจารย์อาจจะมาติวให้ด้วยเพราะอาจารย์อยู่ที่โรงเรียน
ใช่ อ่า อืม อ่า
เออ
เช่นเดียวกัน
นี่นะคะก็เลยทำให้รู้ว่าเด็กกิจกรรมนะคะไม่กลับบ้านแล้วก็ชอบอ้างพ่อแม่ว่าไปนู่นไปนี่อ่านหนังสือก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
แบ่งเวลาไม่เป็นหนีเที่ยวอ้างกิจกรรมเยอะแยะ
จริง จริง แล้วบางทีนะผู้ปกครองจะต้องโทรหาโรงเรียนว่าเฮ้ยทำไมให้ลูกดิฉันแบบอยู่โรงเรียนดึกขนาดนี้
ใช่ค่ะพี่แบงค์
จริงแล้วก็เป็นปัญหาภายในครอบครัวอีก
แล้ว
ใช่
ที่บอกว่าสร้างความสามัคคีบางทีนะกีฬาสีตีกันอีก
ใช่
เพื่อแย่งขนม
ทะเลาะกัน
นู่นนี่นั่นกัน
ปี๊บ
คือจะพูดอย่างนี้
กิจกรรม
อ่าพูด
สำหรับคนที่กีฬาสีแล้วตีกันเองอ่ะคือเขายังไม่มีวุฒิภาวะทางด้านความคิด
ใช่เขาไม่มีวุฒิภาวะ
คือรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นเด็กกิจกรรมอย่าง 100% การแข่งขันกีฬาสีอาจจะไม่ใช่เด็กกิจกรรม 100% แต่มันคือเด็กเรียนที่เข้าร่วมและไม่สนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมคุณก็เลยโวยวายว่าเด็กกิจกรรมอ่ะขี้โวยวายและเห็นแก่ตั
ใช่ เออ
ไม่ใช่ค่ะ ขอเถียงค่ะไม่ใช่ค่ะ เด็กเรียนก็ทำหน้าที่ของเด็กเรียนค่ะ เออคือถ้าได้ list มานะคะว่าเด็กเรียนต้องทำตรงนี้ตรงนี้นี่ก็จะรับผิดชอบงานที่ดีค่ะ
เราก็จะทำใช่
แต่เด็กกิจกรรมนะคะชอบเหมารวมว่าเด็กเรียนเนี่ยเออขี้อิจฉาขี้นู่นนี่นั่นขี้หวงนะคะ
จริงทั้งที่ความเป็นจริงแล้วในกิจกรรมอะแบบตั้งตัวเป็นแบบเป็น head แล้วก็จะชี้สั่ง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 แบบ
ใช่
ขอเถียงค่ะขอเถียง
เริ่มค่ะจีจี้
จากเมื่อกี้ที่พูดว่าเด็กกิจกรรมจัดเวลาไม่เป็นแต่จริงๆแล้วเราสามารถจัดเวลาได้ค่ะ
อ่ะ ถูกต้อง
ซึ่งเราจัดเวลาได้ว่าเราควรทำอะไร เราควรทำตรงไหน คือเราจัดเวลาเป็นอยู่แล้ว
และที่สำคัญค่ะการที่อาจารย์เลือกให้เด็กกิจกรรมเป็นหัวเฮดในการทำกีฬาสีเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กเรียนไม่ดีหรือว่ายังไงนะคะ แต่เด็กกิจกรรมมีความสามารถและมีความเป็นผู้นำมากกว่าเด็กเรียนที่มีเอาแต่นั่งเงียบอ่านหนังสือเป็น introvert เป็นหนอนหนังสือใส่แว่นหนาปึ๊กแล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านกิจกรรมเลย
นี่ค่ะคือข้อดีของเด็กเรียนแล้วก็เด็กกิจกรรมไม่มี
ค่ะ เด็กกิจกรรมเป็นคนเฮฮาร่าเริงค่ะ
สามารถมอบความสุขให้แก่ทุกคนได้ด้วย
ใช่ค่ะอย่างเช่น
อ่ะมาเถิดเราว่ามาพวกเราได้ลง ปรบมือสั่งเลยเสร็จแล้วเราก็หันกลับมาสรุปนะคะ เป็นเด็กกิจกรรมขอบคุณค่ะ
วันนี้คงจะเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะสรุปว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กกิจกรรมหรือเด็กเรียนเนี่ยไม่มีข้อดีหรือข้อเสียตายตัวค่ะ แต่ทุกคนมีข้อดีหรือข้อเสียทางนั้นไม่มีฝั่งไหนนะคะ ที่ไม่มีข้อเสียแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกฝั่งไหน และไม่ว่าเราจะเลือกฝั่งไหน เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
เอ๊
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบรายการกันเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เรานะคะทุกคนกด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 
เอ๊
กด